นั่นหมายความว่าถ้ามีคนรู้อีเมลคุณ ถ้ามีคนรู้ password คุณ ที่ของคุณถูกขโมยแล้ว ถูกปะ ทำไมต้องใช้รหัสผ่านที่สองของ Earth ทู มาครับผม อันดับแรกบอกก่อน ก็การเข้าเว็บไซต์ Earth ทู ทุกคนก็รู้นะ วิธีพิมพ์ก็ earth two dot io แล้วก็เวลาจะเล่นก็พิมพ์อีเมล แล้วก็ใส่ password ซึ่ง ปกติก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมให้ดู แต่ว่าตอนเนี้ยต้องบอกว่าผมอะ ทำไปแล้ว ผมอะ ที่จริงอะผมอัดคลิปนี้ไปแล้วเว้ย แต่ว่าเสียงไม่เข้า ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โอ้ย งงหงุดหงิด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดใหม่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็ในการ สมัครก็ไปสมัครกันเองนะ ผมไม่ได้พูดถึง ก็ในการล็อกอินครับ วิธีล็อกอินก็คือใส่อีเมล ใส่ password ถูกไหมครับผม อ่ะ ผมใส่อีเมล แล้วผมก็ใส่ password แป๊บหนึ่งนะ สำหรับคนที่ไม่มี password ที่สอง กด con ปุ๊บ มันก็จะไปเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ภายในถูกต้องไหมครับ แต่สำหรับคนที่ทำ password ที่สองไว้ มันจะขึ้นรูปแบบนี้ครับ นี่ มันจะขึ้นแบบนี้ นี่นี่ <laughs> โอเค มันจะขึ้นแบบนี้ครับผม ก็คือเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะเข้าเว็บไซต์อ่ะ คุณต้องใส่ password ที่สองด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ password ที่สองโชว์ ต้องทำให้มันดูแบบตื่นเต้น เหมือนซีรีส์อ่ะ เคยดูซีรีส์ป่ะ เอ๊ะ ทำไมมันเกิดอันนี้ขึ้นมาได้วะ นู่นนี่นั่น อ่ะ ผมใส่ไปแล้ว เป็นตัวเลขหกตัวครับ แล้วกดล็อกอิน อ่ะ เรียบร้อย นี่คือการเข้าสู่ระบบด้วย password ที่สองครับผม บางคนอาจจะยังสงสัยว่า อ้าว แล้ว password ที่สองจะใส่ทำไมให้มันยุ่งยาก อ่ะ ถ้าดูจบคลิปนี้ก็อาจจะรู้ครับว่า password ที่สองอ่ะหามาจากไหน แต่ปัญหาคือทำไมผมต้องใส่ password แล้วผมต้องใส่ password ที่สองด้วย ผมจะให้ทุกคนจินตนาการอย่างนี้นะครับ วันนี้ทุกคนเล่น Earth ทู ทุกคนซื้อที่ทุกคนลงทุนเยอะมาก แต่วิธีล็อกอินของทุกคนก็คือใส่อีเมลและ password นั่นหมายความว่าถ้ามีคนรู้อีเมลคุณ ถ้ามีคนรู้ password คุณ ที่ของคุณถูกขโมยแล้ว ถูกปะ นี่แหละครับคือที่มาของ รหัสที่สอง ถ้าคนที่รู้อีเมลคุณ รู้ password คุณ แต่เขาไม่รู้รหัสที่สอง ก็เท่ากับว่าเขาไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ เข้าใจหรือยังครับว่า ทำไม password ที่สองถึงจำเป็น มันป้องกันครับไม่ให้คนอื่นเข้ามาโจรกรรมข้อมูลของตัวคุณ ที่จริงผมใช้ password ที่สองพวกนี้มานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแหละ มหาลัยปลายๆเริ่มมีก็เลยเริ่มใช้ password ที่สองแล้ว password ที่สองเหมือนกับ โอ ที พี อะครับ เวลาเราเข้าโอนเงินบางบางธนาคารนะ มันก็จะบอกว่าคุณจะโอนเงินจริงเหรอ รอรับ โอ ที พี หกตัว เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นเหมือนกัน เป็น โอ ที พี หกตัวเหมือนกัน พอได้ โอ ที พี ชั่วคราว ก็คือกรอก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 แล้วส่ง ปึ้ง นั่นนะครับ คือการยอมรับในการใช้ password ที่สอง โอ ที พี บางคนอาจถามว่า โอ ที พี ย่อมาจากอะไร โอ ที พี ย่อมาจาก One Time Password ก็คือ password ที่ใช้ครั้งเดียวจบเลย เหมือนกันครับ ก็คือเลขเมื่อกี้เนี้ยที่ผมให้ดูหกตัว ใช้ได้ครั้งเดียวนะ หลายๆคนบอก เฮ้ย เดี๋ยวกูจะมาแฮ็กอีเมลผม เฮ้ย ลองรหัสนู่นนี่นะ ไม่ต้องนะ เพราะว่ารหัสมันเปลี่ยนตลอดเวลาครับ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการเซตนะครับ วิธีการเซต password ที่สองครับผม ชัดเจน ผมว่าผมชัดเจนแล้ว แต่ผมเซตไปแล้วนะ ต้องบอกก่อน กูยังหงุดหงิดอยู่ คือทำคลิปแล้ว เสร็จแล้ว มาเช็คปุ๊บ เสียงไม่เข้า โห โคตรหงุดหงิดอ่ะ โห อ่ะ โอเคครับ password ที่สองทำอย่างนี้ครับ ไปที่ setting นะครับ ที่โปรไฟล์ของ ที่หน้าเนี้ย หน้าเนี้ย หน้าเนี้ยของคุณเนี่ย ไปที่ setting ไปที่ setting ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เป็น password ที่สองครับ password ที่สองก็กดใช้งาน password ที่สองตรงนี้ครับ สีเขียวๆ คลิกเข้าไป โอเค เนี่ย ผมเข้าสู่หน้านี้แล้วนะ หน้านี้ หน้านี้ เปิด password ที่สอง คลิกเข้ามา ปุ๊บ อันนี้ ที่จริงอ่ะ ผมทำไปแล้วเว้ย แต่ผมลบทิ้ง แล้วผมก็ทำใหม่ เพื่อวิดีโอนี้ พูดแล้วโมโหมาก จริง ไม่เคยโมโหขนาดนี้มาก่อนเลย อ่ะครับ ก็มันจะถามก่อนเลยครับว่าคุณจะใช้ password ที่สองจริงไหม ก็กดไปเลย จริง มันก็บอกว่า เฮ้ย password ที่สองเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นนะ บัญชีของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ก็คือจะถูกโจรกรรมได้ยากขึ้น สบายเลย ก็กดคลิกไป โอเค หลังจากนั้นมันก็จะให้ตัวนี้มาครับ เป็น คิว อาร์ code แล้วไปส่องกันอะไร ไปส่องเพิ่มเพื่อนใน ไลน์เหรอ ไม่ใช่ ก็ให้ทุกคนครับไปที่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ไปหาโหลดมาครับ ถ้าใครใช้งาน Google ก็โหลดใน Google ถ้าใครใช้งาน iOS ก็โหลดใน iOS ครับผม ก็โหลดมาใช้ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะ อันนี้ สองอันเลยสองอันเลย อันนี้อยู่ใน เอ่อ Google นะครับ Google นะครับ ก็โหลดนะครับ โหลดในมือถือนะ ไม่ใช่คอมนะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ อันนี้ให้ดูเฉยๆ เออ ไม่ไม่ต้องดูนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องโหลดในคอมนะครับ โหลดในมือถือของคุณนะครับ นี่ โหลดมา โหลดมา นี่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 ติดตั้งนี่ ตัวนี้ โหลดมาครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ โหลดมา โอเค หลังจากโหลดเสร็จแล้ว ก็ทำการลงทะเบียนนิดนึง ก็ใส่พวกอีเมล ไอ้นู่นไอ้นี่นั่น เขาขออะไรก็ให้เข้าไปครับ เป็นการยืนยันตน ให้เข้าไปครับ โอเค เรียบร้อย ทำให้เสร็จ เสร็จแล้วบอก เสร็จยัง เสร็จแล้วนะ มา เสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกต่อแล้ว โอเค ต้องปิดนิดนึง พอโหลดเสร็จแล้วครับผม มันจะขึ้นมาหน้านี้ หน้านี้ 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 เห็นไหมเห็น เห็น เห็นประโยค Google ไหม แล้วระหว่างเนี้ย ในเนี้ย ของผมอะของผมในเนี้ยนะ มันจะเป็น list เกี่ยวกับ เอ่อ เว็บไซต์ที่ใช้ password ที่สองทั้งนั้นเลย แต่ว่าผมไม่โชว์นะ เพราะว่าผมกลัวในส่วนของ เอ่อ ข้อมูลส่วนบุคคล มันอยู่ตรงนี้เต็มเลย ก็เลยไม่ได้โชว์ ต้องขออภัยด้วย อ่ะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนอะโหลดเสร็จแล้ว โอเคครับ ก็ไปที่แอปพลิเคชันของทุกคนครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ แอปตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับผม ก็หน้าที่ผมให้ดูครับ ด้านล่างมันจะมีปุ่มบวกอยู่ เห็นไหมครับ กดบวก กูจะกดตัวไหมเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วมันจะมีบอกว่าให้สแกน คิว อาร์ code กดสแกน เรียบร้อย ก็เดี๋ยวขออนุญาต นี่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 เดี๋ยวผมจะสแกน คิว อาร์ code ที่เห็นอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Earth ทู ปึ้ง เรียบร้อย พอสแกนปุ๊บ คุณจะเห็นครับ ในระบบมันจะขึ้นมาเลย ต้องปิดอีกกี่รอบปะเนี่ย โอเค นี่ครับ นี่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 พอคุณสแกนเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ผมมันจะมีตัวเลขขึ้นมาหกหลัก อันนี้เลขอะไร สี่เก้าสองเก้าหนึ่ง แล้วก็ให้มากรอกตรงนี้ครับ เนี่ยกรอกตรงนี้ แต่ถ้ากรอกไม่ทันนะครับ จะมีหมดเวลา พอหมดเวลาปุ๊บ ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหม ให้ใส่เลขใหม่ ห้าสี่เก้าสี่สี่หนึ่ง หวยงวดนี้แน่ๆ แล้วกด next ครับ อ่ะ เรียบร้อย ก็เท่ากับว่าคุณเปิดใช้งานรหัสผ่านที่สองแล้ว เรียบร้อยครับ เป็นเรื่องจบ อ่ะ โอเค เป็นอันจบพิธีครับ นี่คือ password ที่สองครับ วิธีการใช้ ก็ผมก็เมื่อกี้นี้แนะนำไปแล้วนะครับ วิธีการ set up ทำได้ไหม จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ทักมาถามส่วนตัวก็ได้ครับผม ก็วิธีการ set up password ที่สอง ไปที่ setting กดใช้งาน password ที่สอง ได้ คิว อาร์ code มา เก็บไว้ก่อน ไปโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไปโหลดมานะครับ ตัวนี้นี่เห็นชื่อไหม จะจดก็ได้ หรือจะดูใต้คลิปก็ได้ ผมส่งไว้ให้แล้ว ไปโหลดตัวนี้มาลงทะเบียน ใส่อีเมล ใส่อะไรที่เขาขอให้เรียบร้อย แล้ว หลังจากนั้น มันจะมีให้สแกน คิว อาร์ code เราก็ไปสแกน คิว อาร์ code พอสแกน คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เราก็เอาเลขหกหลักไปใส่ แค่นี้จบ เท่ากับว่าเราสามารถล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่สองได้แล้ว ก็ย้อนกลับอีกนิดนึงสำหรับหลายๆคนถามว่าทำไมเราต้องล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่สอง ก็ปกติง่ายๆ ก็ใส่อีเมล ทุกคนก็เห็นเนี่ย อ่ะ อีเมล password password อ่ะ ก็เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ มันควรจะเข้าได้เลย ทำไมต้องมานั่งดูดูแบบ เฮ้ย password ที่สองในเนี่ย ในโทรศัพท์ก่อนใช่ไหม ในแอปพลิเคชันที่ผมบอกอ่ะ เนี่ย ต้องใส่รหัสตามแอปพลิเคชันที่บอก แล้วถึงจะสามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกด อ่ะ โอเค ปึ้ง เอ้า ทำไมมันยุ่งยากวุ่นวาย ตอนเนี้ยมันอาจจะดูวุ่นวายครับ แต่ถ้าคุณโดนขโมย ไอ ดี ล่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนเดิมไหม มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ถ้าคุณโดนขโมย นั่นหมายความว่าโดนขโมย แจ้งความเหรอ แจ้งไม่ได้นะครับ ตำรวจจะไปตามใครได้ครับ ตามใครไม่ได้เลย ก็สินค้าของตัวเอง ทรัพย์สินของตัวเองดูแลไว้นะครับ ทุกอย่างเป็นของคุณเอง คุณดูแลไว้ ก็คือไม่มีอะไรจะพูด พูดได้แค่นี้จริงๆ ก็ของของคุณน่ะ คุณก็ต้องดูแล ถ้าคุณไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลให้คุณ ถูกปะ ผมว่าผมพูดถูกนะ ยังไงก็ดูแลกันด้วยนะครับ แนะนำเลย password ที่สอง ไม่ใช่แค่เว็บไซต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเว็บไซต์อะไร ถ้าเว็บไซต์นั้นมีให้ลงทะเบียนด้วย รหัสผ่านที่สอง แนะนำเลย รหัสผ่านที่สอง สำคัญครับ จำเป็นครับ ผมใช้มาหลายปีแล้ว สำคัญมากๆเลย โอเค ก็แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนของที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาในรหัสที่สอง ก็ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ สงสัยอะไรดูคลิปก่อน ทำไปก่อน พอติดตรงไหนทำอะไรไม่ได้ แคปภาพแล้วทักมาถามผมใน Facebook ก็ได้ มันจะมี Facebook อยู่ใต้คลิปครับ มีลิงก์อยู่ทักมาเลยนะ ก็ยินดีพูดคุยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมเต้ NATEE CHALEECHAT ต้องไปแล้ว แต่ก่อนไปของจริงขอ Subscribe นะครับ รบกวนจริงๆ ถ้า Subscribe ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และแน่นอน ผมจะไม่จบที่ Earth ทู ผมจะพาทุกคนครับไปหาเงินออนไลน์ในช่องทางอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นขอกำลังใจกำลังใจสำคัญจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมทำให้ ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วถูกปะ มือคือมันสนุกอะ่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบเล่นอะไรสนุกๆแบบนี้ แต่ก็อยากได้กำลังใจเนาะ ขอกำลังใจด้วย โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ